โอเคเลยท่านผู้ชมอยู่กับ map Pull a Sword อันนี้คือผมฟาร์มมาจนมันถึงหนึ่งร้อยคิวเลย คือสัตว์เลี้ยงผมมันยังคูณแค่นี้อยู่เลยทุกคนดู สองพัน สามพัน สองพัน ผมเล่นไปถึงหนึ่งร้อยคิว คือเอาจริงนะที่จริงผมทำไม่ได้หรอกผมใช้แอป เอ เอฟ เค เล่นเออแม่งใครบ้ามันจะเล่นอะไรขนาดนี้ คือแบบมันเล่นยากจริงนะเว้ยทุกคนทุกคนดูนะ เนี่ยผม เอ เอฟ เค ไอตัวไหนวะแบบแบบผมหามันก่อน คือแบบทุกคนดูมันบวกอะ สองจุดสาม ทีคลิกอะ แล้วผมกดคลิกไปได้ เออหนึ่งร้อยคิวถือว่าโคตรโหดเลย เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ดิไอตัวที่มันถือดาบ นี่ไง ตอนแรกผมดาบอันนี้อยู่นี่ ผมยังเป็นดาบอันนี้อยู่ นี่ผมยังเป็นดาบนี้อยู่ ไอผมยังเป็นดาบฮาวินสีชมพูอยู่ อ่ะแล้วผมก็ไปสู้ตัวนี้ คือผมรู้วิธีการได้ดาบไอ้นี่มาแล้ว คือให้ทุกคนสู้ไปเรื่อยๆแล้วทุกคนจะได้ชิ้นส่วนมา เออเนี่ยมันจะได้ชิ้นส่วนดาบ ซึ่งโอกาสของมันก็ง่ายมากผมแม่ง เอาจริงนะผมแม่งทำหลายรอบแล้วเนี่ยสู้ไปตัวเนี้ยประมาณสี่ชั่วโมงได้ ได้มาแค่สองอัน ต้องประมาณหกชั่วโมงได้อะอืมถือว่ามันก็ได้ยากจริงๆอ่ะ โอ้โหยไม่ใช่ทุกคนดูค่าสมองผมดีมีสามหมื่นอ่ะ <laughs> คือมันเล่นโหดจริงๆนะเว้ยเกมเนี้ย ขนาดมีอีเวนต์คูณสองอีเวนต์คูณคูณสอง win นั่นเนี่ย ยังแทบเป็นไปไม่ได้เลยทุกคน โอ้โห เนี่ยตอนนี้คือผมไม่รู้จะทำอะไรได้ทุกคนดู อันนี้แม่งไอตัววิดีโอนี้มันก็เยอะแล้วนะ เนี่ยแต่ผมก็ไม่ได้อยู่ดี ตอนแรกผมมีประมาณทีใช่ไหม เนี่ยผมมันนึกว่าถ้าค่ายตัวนี้มันน่าจะได้ของดีๆ ที่ไหนได้แม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาทุกคนไปมาดู มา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 เนี่ยได้แค่นี้เอง ผมมันนึกว่าได้ของดีๆ แม่งเอ้ย เนี่ยไอ้พวก ยู จี ซี ผมรอเขาลงใหม่นี่ แล้วผมก็จะเก็บหมดแม่งเอ้ย เห็นแล้วแม่งเครียด ถ้าผมต้องไปต่อผมต้องเติมไอ้ตัวสัตว์เลี้ยงนะ ใช่ใช่ใช่ไม่ไหวเล่นยากเกิน เออ ใช่ใช่ขนาดสัตว์เลี้ยงอันนี้มันยังคูณแค่ แค่นี้เองทุกคนดู เฮ้ย ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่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 ตัวนี้ตัวนี้นี่ นี่ ขนาดเป็นตัวแรนะ คูณแค่เก้าร้อยเอง คือผมต้องไปปลดล็อกด่านต่อไปก่อน ใช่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 คือแบบกว่าผมจะ rebirth มาถึงสามพันถือว่าโคตรโหดอะทุกคนดู เนี่ยมันใช้ประมาณเจ็ดร้อย บี ผมต้องสู้กับไอตัวนี้กี่ครั้ง มัน drop ทุกคนดูคนดูมัน drop นะดูดูมันให้ให้ win ของผมมานะ แม่งเครียดเลยอะมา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 ทวนทวนทวนดูมานะจบโอ้ยหนึ่งที ผมเล่นประมาณให้ win ประมาณหนึ่งคิวแล้วก็ rebirth ได้ไหมแค่สองพัน rebirth เองตอนแรกผมมีพัน rebirth ถือว่าเยี่ยมไปเลย เดี๋ยวผมจะพาคนไปดูบูธ win กันนะครับ มียี่สิบสามอันเคมจากไอ้ตรงเนี้ยเออ คือแบบเล่นนานขนาดไหนแถมใส่โค้ด เออ เนี่ยไม่ใช่ทุกคนมาดูไอ้ตัวไอ้ตัวนี้ นี่นี่นี่ไอ้ตัวชิ้นส่วน โอ้โห มีแต่อันเยอะๆว่ะ แม่งเอ้ย เอาชิ้นส่วนหาย เอาเอาหาไม่เจอ เนี่ยคนดูมีเก้าร้อยชิ้นส่วนเนี่ย เล่นนานขนาดไหนฮะ เนี่ยแล้วผมจะไปนี้ไหวไหม ทุกคนดู เนี่ยดูดู เนี่ย กดคลิก ดูอ่ะ มันแทบไม่ขึ้นเลยทุกคน เนี่ยมันแทบไม่ขึ้นเลย หรือมันขึ้นมันก็ขึ้นนิดเดียวเนี่ย อันนี้มันใช้เจ็ดร้อย แล้วผมมีถึงไหม ไม่มี เออ คือแบบต้องมี game pass ครบอะไอเกมหาเนี่ย มา เนี่ยขนาดขนาดปลดล็อกเยอะนะ เทล เทลผมว่าไปสี่เนียวนะ โอ้โห โอ้โห เห็นแต่ละแล้วแบบ อืม เครียดเลยอะ โอ้ย โหสิบเอ็ด เอ็ก ไอเกมเนี้ย rebirth มันจะช่วยคุณมาก แนะนำให้ rebirth แต่มันจะ rebirth ยากก็เพราะไอ้ตรงห้านี้นี่แหละ เออ เนี่ยสัตว์เลี้ยงทุกคนดูราคามัน โอ้ย ราคามันแบบ โอ้ย อยากแบบเอ้ยราคาแบบเพียมาก เห็นแล้ว เห็นแล้วเครียดเลยอะ ราคาแบบ โอ้ย แบบแบบ เนี่ยผมอยากซื้อนะ แต่ราคามันแพงไง เนี่ยไอพวก game pass ไอพวกอีเวนต์เนี่ย ผมอยากซื้อแต่ว่าเหยี่ยวมันแบบ ยังไงนะแบบไม่ไม่ถาวรอะ เพราะว่ามันเป็นแค่อีเวนต์ฮาฮาโลวีนใช่ไหมมันก็มาแป๊บเดียว เออใช่ใช่ เนี่ยทุกคนอยากให้ผมสุ่มตู้นี้เลยมา เดี๋ยวผมจะมาพาคนมาดูว่ามันจะคูณเยอะขนาดไหน มันน่าจะคูณเยอะแบบ โอ พี บอกเลย โอ้ Desert Unicorn มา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  โอเค ลบลบทิ้งเลย สี่ร้อยสิบลบทิ้งเลยอย่างเงี้ย แปลแปลทุกคนว่าหลับหลับเลยอย่างเงี้ย โอ้โห ตู้นี้คูณ อ่ะ ตู้นี้คูณสี่ร้อย ตู้นี้คูณเก้าร้อย เครียด คนละระดับเลยนะนี่ แล้วผมสุ่มตู้นี้ละ โหราคาโคตรแพง มา มาลอง ไม่ลองไม่รู้ ถ้าผมสุ่มตู้กลางๆ มัน มันน่าจะคูณมันหกร้อย อ่ะ เดาเอา ระดับ epic เออ เฮ้ย ปิดบ้านเลยตอนนี้นี่ โอ้ย เจ็ดร้อย มันน่าจะคูณประมาณหกร้อยแหละ แต่อันนี้สุ่มได้ epic ไง โอ้โห ใช้เท่าไหร่วะนั่นน่ะ หกสิบ คิว เอ็น โอ้โห ปวดตับ ปวดตับเลย อะไรอ่ะ พัททูไนเบด ใช้เท่าไหร่วะน่ะ สามสิบห้า คิว เอ็น โอ้ย โอ้ย ออกเกมเลยอย่างนี้ โอ้ย ไม่ไหว อันนี้ผมก็ใช้ของฮาโลวีน อ่ะ ไม่มีอะไรละ เนี่ยเมื่อไหร่เขาจะลงอะผมก็ได้เก็บรีบเก็บเลยแม่ง อันนี้ hard คืออะไรอะ Laser Blade อยู่โลกสุดท้ายแม่ง เนี่ยอยากไปโลกสุดท้าย บอกอยู่นะว่าถ้าผมอะมี game pass ทุกอย่าง ผมจะเก็บหมดทุกโลก <laughs> เกมนี้เหมาะสำหรับผมครับ เกมเพียๆอย่างนี้ ผมชอบมาก เออ ไม่มีตังค์เติมเกมไง เออ จะจะใกล้พัน sub แล้วต้องผมต้องการเปิดรายได้ ไอวอนครับ ไอวอน ตอนแรกๆที่ผมอัดนั้นแม่ง ผมแม่งไม่ ตอนนั้นยังอีเวนต์ฮาโลวีนไม่มาเลย ผมก็เล่นไป อ่า เล่นไปจนประมาณ สี่ร้อยเอ็ม เอ้ยเออคลิปที่แล้วผมเล่าไปแล้ว เออ น่าจะเล่าไปแล้วแหละ คือแบบเล่นแบบโคตรยากอะ ไม่ใช่ทุกคนลองไปทำดูดิ สัตว์เลี้ยงของคุณคูณแค่ประมาณ เออหกสิบเจ็ดสิบอะ แม่ก็เก้าสิบอะ เออ ทุกคนลองไปทำดูดิ แม่งเครียด แม่งเอ้ย เนี่ยแล้วอีเวนต์ฮาโลวีนแม่งช่วยผมได้โคตรเติบ เนี่ยผมอยากให้มันรวมอีกนะเว้ย แต่แบบมันสัตว์เลี้ยงคือมันไม่คูณไอตัว pumpkin เลย ถ้ามันคูณนะผมซื้อตัว game pass คูณสอง shiny ตั้งนานแล้ว ไม่แต่อยากซื้อนะ เออเออของฟรีอ่ะ เข้าใจว่าของฟรีไหม เออ โอเคคนคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละสำหรับการ เออพาไปดู map นี้ พามาดูแบบความตึงของผม ที่จริงก็กากแหละ เออ เออ นั่นแหละกาก โอเคท่านผู้ชมคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบายท่านผู้ชม